สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆมาพบกับครูสุนีอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูสุนีจะพาเด็กๆไปอ่านหนังสือ เด็กๆไปหยิบหนังสือเล่มนี้มาเลยค่ะ อ่านให้แม่ฟังค่ะ เด็กๆหยิบมายังคะ เด็กๆหยิบมาแล้วนะคะ เอ๊ะเด็กๆจำได้ไหมคะคราวที่แล้วครูสุนีสอนเด็กๆอ่านสระอะไรเนาะ บทที่5สระเอ ดูนะคะคราวที่แล้วคุณครูสอนสระเอ เห็นไหมคะสระเอ แต่วันนี้คุณครูจะสอนเด็กๆอ่านสระแอ ดูนะคะสระแอเขียนแบบนี้ สระเอ สระแอ สระเอจะมีขาเดียวสระแอจะมีสองขา เด็กๆดูนะคะ วันนี้เราจะอ่าน สระแอ แล้วเด็กๆดูนะคะ อันนี้พยัญชนะตัวอะไรคะ อ๋อเด็กๆบอกว่ากอไก่ กอไก่ออกเสียงกอ กอแอแก เห็นไหมกอไก่ผสมกับสระแออ่านว่ากอแอแก คุณครูเปลี่ยนพยัญชนะนะคะ เอ๊ะตัวนี้ตัวอะไรคะ อ๋อ เด็กๆบอกมอม้า มอม้าเวลาอ่านออกเสียงมอ เวลาเด็กๆอ่านนะคะมอแอแม่เวลาผสมกันก็มอแอแม่ ต่อไปดูนะคะ พยัญชนะตัวอะไรคะอ๋อเด็กๆบอกลอลิงลอลิงออกเสียงลอ เวลามาผสมกันแล้วก็จะอ่านว่าลอแอแลลอแอ แล ต่อไปดูนะคะตัวหอหีบ หอหีบเวลาอ่านออกเสียงหอ เวลาไปผสมกับสระแอเราก็จะอ่านว่าหอแอแห หอแอ แห ตัวอะไรคะ จอจานจอจานก็ออกเสียงจอ เวลามาผสมกับสระแอ เราก็จะอ่านว่าจอแอแจ จอแอแจ ตอนนี้เด็กๆก็ได้อ่านสระแอไปแล้วนะคะตอนนี้เด็กๆเปิดหนังสือเลยค่ะ เปิดบทที่6เลยค่ะหน้าสระแอ อ่านตามคุณครูนะคะ บอโอทอบททออีทีไม้เอกที่6บทที่6สระแอ พอแอแพ สะกดว่าพอแอแพ มาดูนะคะ พอแอแพ งอแอแง หอแอแห บอแอแบ กออากาฟอแอแฟ กาแฟ ตออามอตาม จอแอแจ ตามแจ ตอนนี้เด็กๆมาดูความหมายนะคะแพก็คือเราจะใช้ไม้ไผ่ เอามามัดมัดมัดต่อกัน จะแทนเป็นเรือเอาไปลอยน้ำคล้ายๆกับเรือ เราอ่านว่าแพ ส่วนแงเด็กๆดูสิคะ น้องกำลังร้องไห้อยู่เห็นไหมคะน้องกำลังร้องไห้กำลังงอแงอยู่ ต่อไปแห ก็คือ อุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่เขาไว้จับสัตว์น้ำจับปลาเขาเรียกว่าแห ต่อไปแบเห็นไหมเด็กๆแบมือ หรือว่า แบมือขอตังค์แม่ อย่างเงี้ย กาแฟเอ๊ะกาแฟก็เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆบางท่านชอบดื่มกาแฟตอนเช้าๆหรือคุณครูบางท่านชอบกินกาแฟตอนเช้าๆใช่ไหมคะ ต่อไป ตามแจ เวลาคุณแม่ไปไหนเด็กๆก็จะเดินตามคุณแม่ ไปตลอด เราถึงได้อ่านว่าตามแจแต่นี้เด็กๆมาอ่านกับครูอีกครั้งนะคะ พอแอแพ อ่านเลยค่ะ งอแอแง หอแอแห บอแอแบ กออากา ฟอแอแฟ กาแฟ ตออามอตาม จอแอแจ ตามแจ ตอนนี้เด็กๆมาดูอีกหน้าหนึ่งนะคะ อีกหน้าหนึ่งหน้าที่13หน้าที่13นี้ เห็นไหมคะเด็กๆอ่านตามคุณครูก่อนนะคะ มออามา นออีนี มานี มออามา นออีนี มออีมี มอแอแม่ไม้เอกแม่ มานีมีแม่ ต่อไปบรรทัดที่สองนะคะ มอแอแม่ไม้เอกแม่ มออามา นออีนี กอแอแกไม้เอกแก่ แม่มานีแก่ มออามา นออีนีดออูดู ลอแอแล มอแอแม่ไม้เอกแม่ กอแอแกไม้เอกแก่ กอแอแกไม้เอกแก่ มาดีดูแลแม่แก่แก่ บรรทัดสุดท้ายนะคะ มอแอแม่ไม้เอกแม่ กอแอแกไม้เอกแก่ กอแอแกไม้เอก แก่ มออีมี มออามา นออีนี มออามาดออูดู ลอแอแล แม่แก่แก่ มีมานี มาดูแล ตอนนี้เด็กๆดูนะคะคำว่าสระแอเอ๊ะสระแออยู่ตรงไหนนะบรรทัดแรกตรงไหนคะอ๋อเห็นไหมคะสีแดงๆสระแอคำว่าแม่ ต่อไปบรรทัดที่สอง เด็กๆดูสิคะบรรทัดที่สองสระแออยู่ตรงไหนเนาะอ๋อจะมีสองตัวมีคำว่าแม่กับคำว่าแก่ ต่อไปบรรทัดที่3ดูสิ อู้บรรทัดนี้มีสระแอตั้งหลายตัวแน่ มีคำว่าอะไรนะคะคำว่าแล คำว่าแม่ คำว่าแก่ คำว่าแก่ ต่อไปบรรทัดสุดท้ายนะคะ บรรทัดสุดท้าย ดูสิคะที่สีแดงๆอ๋อมีคำว่าแม่ คำว่าแก่ คำว่าแก่ รักตัวสุดท้ายเลยคำว่าแล นะคะตอนนี้ เด็กๆมานีเนี่ยเห็นไหมเขามาดูแลคุณแม่ แม่เขาแก่เขามาดูแลแม่ เห็นไหมเขาถึงได้บอกว่าแม่มานีแก่แก่ มานีมีความกตัญญูรู้จักตอบแทนบุญคุณของแม่เห็นไหมคะมาตอบแทนหาน้ำหาอะไรให้แม่ทาน แม่เขาถึงได้บอกว่าแม่มานีมาดูแลแม่ และแม่มานีก็ มีอายุแล้วเขาถึงได้เรียกว่าคนแก่ เด็กๆอ่านตามคุณครูอีกครั้งนะคะ มานี มานีมีแม่ แม่มานีแก่ มานีดูแลแม่แก่แก่ แม่แก่แก่ มีมานี มาดูแล แล้วเด็กๆอย่าลืมนะคะเด็กๆอยู่บ้านเด็กๆอ่านหนังสือให้คุณพ่อคุณแม่ดู ด้วยนะคะให้คุณพ่อคุณแม่ฟังเพราะว่า เวลานั่นน่ะเด็กๆจะได้อ่านหนังสือเก่งๆเวลาเปิดเทอมมาเด็กๆมาเจอคุณครูเด็กๆจะได้จำได้ไม่งั้นเด็กๆเดี๋ยวจะลืมหนังสือนะคะเด็กๆอย่าลืมอ่านหนังสือด้วยนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูแม่พาเด็กมาอ่านหนังสือภาษาอังกฤษกันนะคะ ไม่รู้ว่าลืมกันไปหรือยัง ไปหยิบภาษาอังกฤษเล่มนี้มาเลยค่ะ เล่มนี้นะคะ เราอ่านกันเป็นประจำอยู่แล้วเวลาอยู่โรงเรียนนะคะ และเด็กๆก็เปิดมา ตัว A ก่อนนะคะ เราจะมาทบทวนกันก่อน เพราะคุณครูเชื่อว่าเด็กๆบางคนอาจจะลืม เรามาทบทวนพร้อมกันเลยนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูด้วยนะคะ เราไม่ต้องสะกดนะคะ ตอนนี้เพราะเราทบทวน A apple A ant มด A arm แขน A angel นางฟ้า ต่อไป B bird นก B book หนังสือ D bat ค้างคาว B boy เด็กผู้ชายเปิดนะคะ ตามเลยนะคะ ต่อไป C cat แมว C cup ถ้วย C can กระป๋อง C cook พ่อครัว ไปนะคะ D dog สุนัข D duck เป็ด D doll ตุ๊กตา D dig ขุด เปิดหน้าต่อไป E egg ไข่ E eye ตา E eight 8 E elephant ช้าง เก่งมาก ต่อไป F fish ปลา F frog กบ F foot เท้า F fan พัดลม มาก ต่อไป G girl เด็กผู้หญิง G goat แพะ G gift ของขวัญ G green สีเขียว ต่อไป H hen แม่ไก่ H house บ้าน H hand มือ H hat หมวก ไปนะต่อไปนะคะ I ice cream ไอศครีม I ink หมึก I igloo กระท่อมน้ำแข็ง I insect แมลง ไปนะคะ ตัว J นะคะ J J jug เหยือกน้ำ J jacket เสื้อแจ็คเก็ต J Jeep รถจี๊ป ไป J J jam แยม ค่ะ ไป K Kite ว่าว K King พระราชา K Key ลูกกุญแจ มาก K Kangaroo จิงโจ้ ค่ะ ไป L Lion สิงโต L Lamp โคมไฟ L Leg ขา L Rock ท่อนซุง เก่งมากค่ะ ไปต่อไปตัวต่อไป M Monkey ลิง M Man ผู้ชาย M Moon พระจันทร์ M Mat แผนที่ ไปนะคะ N Net รังนก N Net ตะข่าย N Nut ถั่ว N Nose จมูก มาต่อไป O Orange ส้ม O Oven เตาอบ O Owl นกฮูก O Octopus ปลาหมึก ไปนะคะ P Pig หมู P Pot หม้อ P Pizza พิซซ่า P Pan กระทะ ไป ตัวอะไรนะ Q Queen พระราชินี Q Queue เข้าแถว Q Quail นกกระทา Q Quilt ผ้านวม ไปนะคะ R Rabbit กระต่าย R Ring แหวน R Rose ดอกกุหลาบ R Rat หนู ไปตัวนี้แล้ว S Snake งู S Sun ดวงอาทิตย์ S Spoon ช้อน S Sheep แกะ ถึงตัว S ใช่ไหมคะ ค่ะ ส่วนวันนี้คุณครูแม่จะมาสอนตัว T นะคะ ตัว T ออกเสียง T T มาดูนะคะ คุณแม่ขอวางแป๊บนึง มานะคะ T นะคะ T I G E R Tiger เสือ อีกรอบนะคะ T I G E R Tiger เสือ นะคะมาดูรูปนี้ต่อ ชี้ตรงตัวนี้นะคะ T R E E tree ต้นไม้ รอบนะคะ T R E E tree ต้นไม้ ลงมาข้างล่างนะ ดูภาพข้างล่างนี้นะคะ แต่ชี้ตรงใต้ตัว T R U C K truck รถบรรทุก อีกรอบนะ T R U C K truck รถบรรทุก ตัวนี้บ้าง ตัวนี้บ้างสั้นละ T A P tap ก๊อกน้ำ T A P tap ก๊อกน้ำทีนี้ตาเด็กๆบ้าง ให้เด็กอ่านตามคุณครูเลยนะคะ อะไรค่ะ ชี้นะคะ T I G E R Tiger เสือ นะคะ ต่อไป T R E E tree ต้นไม้ ไป T R U C K Truck รถบรรทุก คำนี้บ้าง T A P Tap ก๊อกน้ำโอเค ทีนี้ดูนะคะคุณแม่จะอ่านเร็วๆแล้วนะคะเด็กอ่านตามด้วยนะ T I G E R tiger เสือ เด็กๆอ่านค่ะ เสือ ไป T R E E tree ต้นไม้เด็กๆอ่านค่ะ ต้นไม้โอเคต่อไป T R U C K truck รถบรรทุกเด็กๆอ่านค่ะ โอเคต่อไปคำนี้นะคะ T A P tap ก๊อกน้ำอ่านค่ะ เก่งมากเลยเห็นไหมคะวันนี้เราได้คำศัพท์เพิ่มอีก4คำเลย เด็กๆลองฝึกอ่านที่บ้านด้วยนะคะ เด็กๆลองไปฝึกอ่านดูนะคะคำศัพท์4คำนี้เพิ่มมาจากที่เราเรียนคุณแม่เชื่อว่าเด็กต้องอ่านได้แน่นอนเลยแล้วเดี๋ยววันต่อไปลองมาดูกันนะว่าคุณแม่จะพาอ่านตัวอะไรอีกนะคะวันนี้คุณครูแม่ก็จะลาเด็กๆไปแล้วนะคะ See you again tomorrow ยังไม่ใช่ tomorrow ใช่ไหมไม่แน่อาจจะเป็น tomorrow ก็ได้See you again บ๊ายบาย.